สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ FILM STORY นะครับผม วันนี้ผมจะมา unbox นะครับ เป็น Powerbox 12 โวลต์นะครับ 48 แอมป์นะครับ บวก AC 220 โวลต์นะครับ 300 วัตต์นะครับ ตอนนี้ผมเปิด พัดลม 16 นิ้ว 1 ตัวนะครับ ประมาณ 50 วัตต์นะครับ แล้วก็ทีวีประมาณ 50-60 วัตต์ 32 นิ้ว 1 ตัวนะครับ ก็รันมาประมาณ ผมลืมถ่ายนาฬิกานะครับ ตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง จะบ่ายหนึ่งละ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ แบตก็เหลือประมาณ 70% นะครับ 12.6 โวลต์ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ จะมีฝั่ง DC นะครับ ใช้ไฟ แอร์ตรงนะครับ ก็ fast charge นะครับ 1 ช่อง 2 รูนะครับ แล้วก็ 2.1 1 ช่อง 2 รูนะครับ แล้วก็ช่องเสียบแจ็ค DC 2.1 นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ พัดลมหรือไฟแสงสว่างอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่นะครับ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ที่จัมป์ไปใช้อินเวอร์เตอร์ เผื่อบางคนอยากใช้อินเวอร์เตอร์ที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ 300 วัตต์นะครับ อยากใช้อินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์ หรือ 1000 วัตต์นะครับ ก็สามารถจัมป์จากตรงนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเป็น 2 pin นะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็มีโวลต์มีหน้าจอบอกโวลต์บอก เปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดดับได้ ในกล่องก็จะมีแถมที่ชาร์จแบตนะครับ เป็น ที่ชาร์จสำหรับแบตลิเธียมนะครับ เป็น 14.6 โวลต์นะครับ 10 แอมป์นะครับ อย่างดีนะครับ เปลี่ยนหัวให้เรียบร้อยครับผม เป็น 2 พิน แล้วก็แถมที่ชาร์จแบตในรถยนต์นะครับ เผื่อบางคนต้องการ ชาร์จเพิ่มอีก ก็เสียบตรงนี้ได้เลยครับ ก็ ใช้งานได้ แล้วก็มีแถมหลอดไฟ 9 วัตต์อีก 1 ดวงนะครับ ไว้เสียบตรงนี้นะครับ เสียบแทนตรงนี้ เอาไว้สำรองไฟหรือไปแคมปิ้งก็ได้นะครับ สะดวกสบายนะครับ ชุดนี้ 6,900 บาทนะครับผม เป็นแบตลิเธียมนะครับ สนใจสั่งประกอบได้ครับ ทุกสเปคเลยครับ สายไฟใช้สายซิลิโคนอย่างดีนะครับ ชุด 12 โวลต์เนี่ยมีฟิวส์ตัด1ตัวนะครับ แล้วก็ชุด 220 โวลต์เนี่ยก็มีฟิวส์1ตัวนะครับ สองกล่องนี้ราคาไม่เหมือนกันนะครับ กล่องนี้ก็จะ 6,500 บาทนะครับ เพราะว่ามีตำหนิเจาะเบี้ยวนะครับ เพราะว่าลืมเอาก้างด้านในออกนะครับ มันจะมีก้างด้านในนะครับ ที่เป็น เสริมความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเจาะมันต้องเอาก้างด้านในออกทีนี้ก็เลยลืมเอาออก แล้วก็เลยเจาะเข้าไปมันก็เลยเบี่ยงออกครับ มันก็เลยเบี้ยวดูเบี้ยวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยทุกอย่างได้เหมือนกันหมดครับ ที่ชาร์จหลอดไฟ ที่ชาร์จในรถยนต์นะครับ ทุกอย่างสเปคเดียวกันครับ แค่มีเจาะเบี้ยวแค่นั้นเองครับ หรือว่าจะเพิ่มเป็น fast charge 3.0 2 ช่องก็ได้ครับ หรือว่าจะ 2.1 2 ช่องเลยก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ เพิ่มตังค์นะครับ ถ้าเพิ่ม fast charge นะครับ หรือว่าไม่เอาช่องจุดบุหรี่ก็ได้นะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มีกล่อง เล็กนะครับ ใส่สักประมาณไม่เกิน 20 แอมป์นะครับได้ ก็เหลือเจาะใส่จอแล้วก็ใส่ตัว jump inverter นะครับ ใส่จอบอกแบตก็มีที่จุดบุหรี่ มี ที่ชาร์จแบตนะครับ จะเลือกเป็น fast charge ก็ได้นะครับ ก็ เพิ่มตังค์ ทำได้ทุกสเปคครับทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ